สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 22 เดือนมกราคม 2567 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันสำหรับลาวพัฒนานะคะ ในวันนี้ก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่มารับชมนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชุดโค้งสุดท้ายน้องแอดเด่นไปที่ 7 4 2 นะคะพี่ๆ3ตัวนำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ 7 4 2ส่วนท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ 7 นะคะ วันนี้ไม่ชอบ 7 เอา 4 กับ 2 นะคะ เน้น ชุดเน้นมี 7 7 4 7 2 7 1 นะคะ แล้วก็ 6 4 3 4 แล้วก็ 4 1 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ ตัวกันนะคะ กันมี 3 คู่นะคะ ตัวกันในวันนี้กันไปที่ 73 79 แล้วก็ 6 6 7 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ท่านใดชื่นชอบชุดกันหรือชุดเน้นก็ลองพิจารณาดูนะคะ บางทีก็ชุดกันนะคะ โอกาสมาก็มีเหมือนกันนะคะพี่ๆ3ตัวในวันนี้เม็ดเดียวนะคะ น้องแอดให้ไปนะคะ ก็จะเป็น 4 7 2 นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดชอบก็ลองนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูได้นะคะสำหรับลาววันนี้นะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 7 นะคะ ท่านใดไม่ชอบ 7 เอา 2 กับ 4 นะคะ ไปพิจารณาได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะคะ วันพุธก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ